อ่า ข้อถัดไปนะครับข้อสิบเอ็ด เขาบอกว่าฝ้ายซื้อปากกาด้ามละหกบาทและด้ามละแปดบาทรวมเป็นเงินห้าสิบบาท ฝ้ายจะได้ปากกามากที่สุดกี่ด้าม มาแล้วถ้าเกิดจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้เอาไปพูดจริงๆก็บางคนเขาบอกว่าอยู่ในมมสองอีกแล้วโอ้โหครูแต่หนูอยู่ปสามเองนะครูปสามแนะนำนะครับพยายามเขียนเหมือนที่ครูเขียนเมื่อกี้เขียนตารางไม่ก็เขียนรูปไม่ก็นั่งไล่เอาทีละอันไล่จากน้อยไปมากพวกนี้เราไล่ได้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องเรียนถึงปสามก็ไล่ได้เนาะแค่อ่านโจทย์แล้วเข้าใจอะไรเงี้ยนะครับดูนะซื้อปากกาหกบาทด้ามละหกบาท กับด้ามละแปดบาท แต่มีเงินเนี่ยห้าสิบบาทถูกไหมครับมีเงินห้าสิบบาทเขาถามว่าได้กี่ด้ามได้มากสุดเลยกี่ด้ามเราก็ลองเลยครับสมมุติเลยมีอยู่ห้าสิบบาทเนาะรวมแล้วเนี่ยรวมแล้วเป็นเงินห้าสิบบาท เราก็ต้องคิดอย่างนี้ สมมุติเล่นๆง่ายๆครับไล่อย่างนี้ถ้าไอ้นี่ไม่ซื้อ ซื้อไอ้นี่ได้ไหม แปดเท่าไหร่ได้ห้าสิบไม่มี ถ้าไอ้นี่ซื้อหนึ่งแท่งก็คือหกบาท ก็เอาห้าสิบลบหกก่อนเหลือสี่สิบสี่แปดเท่าไหร่ได้สี่สิบสี่มีไหม ก็ไม่มี ถ้าไอ้นี่สองแท่งหก สอง สิบสองลบเหลือสามสิบแปด แปดเท่าไหร่ได้สามสิบแปดไม่มี ถ้าไอ้นี่เป็นสาม หก สามสิบแปดลบเหลือสามสิบสอง แปดเท่าไหร่ได้สามสิบสอง แปด สี่ สามสิบสอง โอเคไหมไม่งงนะถ้าไอ้นี่เป็นสี่ สี่ หก ยี่สิบสี่ลบเหลือยี่สิบหก แปดเท่าไหร่ได้ยี่สิบหกมีไหม ไม่มี ถ้าไอ้นี่เป็นห้า ห้า หก สามสิบ ลบเหลือยี่สิบ แปดเท่าไหร่ได้ยี่สิบมีไหมไม่มี ถ้าอันนี้เป็นหก หก หก สามสิบหกลบเหลือสิบสี่ แปดเท่าไหร่ได้สิบสี่มีไหม ไม่มีถ้าไอ้นี่เป็นเจ็ด เจ็ด หก สี่สิบสองลบเหลือแปด แปดเท่าไหร่ได้แปด แปด หนึ่ง แปด ถ้าไอ้นี่เป็นแปด แปด หก สี่สิบแปดลบนี่เหลือสิบสอง ไม่มีถูกไหมครับถ้าอันนี้เป็นเก้า เก้า หก ห้าสิบสี่เกินยังเกินแล้ว จบมีสองแบบถ้าซื้อแบบที่หนึ่งคือแบบหกบาทสามแท่งกับแบบแปดบาทสี่แท่งจะได้ทั้งหมดเจ็ดแท่ง แต่ถ้าซื้อแบบที่สองคือแบบหกบาทเจ็ดแท่งแบบที่สอง แปดบาทหนึ่งแท่งจะได้แปดแท่ง เพราะฉะนั้นซื้อแบบไหนมากที่สุด ซื้อแบบไหนซื้อแบบนี้มากที่สุดเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบแปดแท่งหรือแปดด้ามนั่นเอง ง่ายเนาะ เข้าใจไหมครับไม่งงนะอ่ะเดี๋ยวตอนที่เป็นแบบฝึกนะครับครูจะมีแบบนี้ให้เยอะๆเราจะได้ฝึกลองดูนะครับอ่าลบนะ ข้อถัดไป ข้อสิบสองโอ้โหข้อสิบสองนี่ทีเด็ดเลย ข้อสิบสองนี่ทีเด็ดเลยเครื่องสูบน้ำ A ใช้เวลาสิบสองชั่วโมงเนี่ยเต็มบ่อ เครื่องสูบน้ำ B เนี่ยใช้เวลาหกชั่วโมง เต็มบ่อหากสูบพร้อมกันใช้กี่ชั่วโมงอือหือ ถ้านั่งทำกันตามตรงเนี่ยโจทย์ข้อนี้มสามเลย พี่มสามบางคนนั่งแสดงวิธีทำยังแสดงไม่ได้เลยแต่เราเรียนอยู่ปสามเราจะทำไงดี นั่นนะสิครูอ่ะครูมีบ่อก่อนแล้วกันครูวาดบ่อก่อน ฝั่งนี้ฝั่ง A ฝั่งนี้ฝั่ง B โอเคไหม A เนี่ยใช้สิบสองชั่วโมงถึงจะเต็ม ครูแบ่งเลยสิบสองชั่วโมง ก็แบ่งเป็นสิบสองช่องไป สิบสองชั่วโมงแบ่งเป็นสิบสองช่อง นับสิหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองช่อง หมายความว่าอะไรหมายความว่า A เติมเนี่ยนะเติมเต็มเนี่ยนะ ใช้เวลาสิบสองชั่วโมงแสดงว่าหนึ่งช่องกี่ชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงถูกไหม ส่วน B เนี่ยใช้เวลาหกชั่วโมง หกชั่วโมงเต็มช่องหกชั่วโมงเต็มเลยหกชั่วโมงเต็ม แสดงว่า B เนี่ยใช้สองช่องคือ หนึ่งชั่วโมง ถูกไหม ถูกนะแสดงว่าถ้าเติมพร้อมกันหนึ่งชั่วโมงเติมคนละหนึ่งชั่วโมงได้กี่ช่อง ไอ้นี่หนึ่งชั่วโมงได้หนึ่งช่องไอ้นี่หนึ่งชั่วโมงได้สองช่องแสดงว่าถ้าเราเติมหนึ่งชั่วโมงก็ได้ สามช่อง ถูกไหมพอชั่วโมงที่สองก็ได้อีกสามช่อง ถูกไหมพอชั่วโมงที่สามก็ได้อีกสามช่อง พอชั่วโมงที่สี่ก็ได้อีกสามช่อง เต็มยัง เต็มแล้วเพราะฉะนั้นตอบสี่ชั่วโมง ง่ายจังเลยเห็นไหมครับสิ่งสำคัญคือวาดรูปครับในระดับเราเนี่ย โจทย์หลายข้อวาดรูปอย่างเดียวเลยนะครับอ้าวโจทย์ไว้ โจทย์ไว้แล้วเดี๋ยวดูข้อสิบสามดู ดูใหม่นะข้อสิบสามแสนดีครับแสนดี ปั่นจักรยานห้าวันนะได้ทางรวมสี่สิบกิโลเมตรวันที่หนึ่งกับวันที่สองเนี่ยได้สิบห้า สองกับสาม สิบสี่ สามกับสี่ สิบหก สี่กับห้า สิบเก้าโอ้โห ปั่นได้มากสุด วันที่ปั่นได้มากที่สุดกี่กิโล <laughs> ลำบากจริงๆดูครับวาดรูปก่อนเหมือนเดิมครูชอบวาดรูปห้าวันใช่ไหม นี่เริ่มต้นนี่วันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามวันที่สี่วันที่ห้า เขาบอกว่าห้าวันเนี่ย ได้ตรงนี้นะ ตรงนี้นะสี่สิบกิโลเมตร ถูกไหมแล้วเขาบอกมาแล้วครับวันที่หนึ่งกับวันที่สองเนี่ยสิบห้า ดูนะ ถ้าปั่นตรงนี้ครับสิบห้า วันที่สองกับวันที่สามเนี่ยสิบสี่เนี่ยวันที่สองกับวันที่สามเนี่ยนะ วันที่สองกับวันที่สามเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าวันที่สองกับวันที่สามเนี่ยปั่นตรงนี้เนี่ย สิบสี่ ถูกไหม วันที่สองกับวันที่สาม สิบสี่ ถูกไหมครับ เสร็จแล้ววันที่สามกับวันที่สี่นี่วันที่สามกับวันที่สี่อ้าว เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง